คือตอนแรกไม่ได้รู้สึกอะไร แต่พอมาเจอเซลล์หรือเจอเจ้าของบ้านนะคะรู้สึกว่าเป็นมิตร แล้วก็ดูจริงใจบ้านดีค่ะ บ้านสวยค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อวรัตนันท์วิพัฒน์พุทธนะคะ ซื้อบ้านจาก Bangkok Asset นะคะ หมู่บ้านพฤกษาวิว ซื้อกับคุณครีมค่ะ เดิมอยู่คอนโดค่ะ พอดีใกล้ที่ทำงาน ก็เลยอยากขยับขยายอยากซื้อบ้าน เพราะว่าลูกชายเริ่มโตแล้ว อยากมีห้องเป็นส่วนตัว อยู่มาเป็น 10 ปีแล้วค่ะ เพราะว่าใกล้ใกล้โรงเรียนลูก คือเข้าไปแล้วชอบอะค่ะ ชอบแล้วก็คนขายก็รู้สึกเหมือนเป็นญาติเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาคุยดี แล้วก็คุณครีมก็แนะนำดี พาดูบ้านดี ให้คำตอบได้ชัดเจนนะคะทำให้เรามั่นใจแล้วเราอยากได้ ไม่นานนะคะ เพราะว่าคือด้วยความที่เซลล์เขาพามาดูเร็ว แล้วก็มีการ พาดูรอบๆ แล้วบ้านเขาดูดีค่ะ เจ้าของบ้านก็น่ารัก ก็เลยรู้สึกว่าประทับใจค่ะ ก็เลยอยากได้ ก็ดูจาก Facebook นะคะ ก็เห็นยิง ad มาเรื่อยๆ ก็เลยคิดว่าน่าสนใจค่ะ แล้วก็ดูน่าเชื่อถือก็เลยลองนัดเซลล์มาดู ก็ติดต่อทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อหรือว่าเอกสารใด ๆ ทั้งสิ้นไม่ต้องทำอะไรเลย คือน้องจัดการให้หมดเลย สบายใจค่ะ แล้วก็สะดวกรวดเร็ว มีปัญหาอะไรถามได้ตลอด น้องตอบตลอดเลยค่ะ จะ3 ทุ่ม 4 ทุ่มน้องก็ยังตอบให้ค่ะ ดีใจค่ะ แนะนำเลยค่ะกำลังคิดว่าจะให้น้องมาดูเหมือนกันค่ะ ซื้อบ้านกับบางกอกแอสเซทดีอย่างไรนะคะ ก็คือสะดวกมากถึงมากที่สุด แล้วก็เซลล์ดูแลเป็นกันเองค่ะ แล้วก็ไม่ว่าจะมีคำถามหรือว่า ติดขัดใด ๆ คือน้องสามารถช่วยแก้ไขปัญหาให้ได้หมดเลยค่ะ เยี่ยมเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
รับชมผลงานของเราแล้วอย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ